สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ผมมีข่าวสารสิทธิประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับผู้ประกันตนนะครับ มาตรา สามสิบสาม นะครับ เกี่ยวกับท่านใดนะครับ ที่อาจจะกำลังมองหานะครับ ในการกู้ซื้อบ้านนะครับ หรือกำลังที่จะรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ วันนี้ธอส.มีโครงการที่เป็นสิทธิพิเศษสำหรับม สามสิบสาม นะครับ มาแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งจะเริ่มโครงการเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยนะครับ ข่าวต่อไปก็จะเกี่ยวข้องกับกระแสข่าวนะครับที่มีการส่งต่อกันว่านะครับรัฐบาลจะมีการยกเลิกการจ่ายบำนาญนะครับ อันนี้ก็ต้องขอแจ้งว่าเป็นข่าวที่ไม่เป็นความจริงอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูคำชี้แจงจากกรมบัญชีกลาง ซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องนี้กันนะครับ และอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเป็นเรื่องของการใช้สิทธิ์นะครับของผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในส่วนของค่าน้ำค่าไฟหลายท่านสอบถามมาว่าค่าน้ำค่าไฟสำหรับการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นเริ่มขึ้นในรอบบิลเดือนไหน แล้วก็วิธีการใช้สิทธินั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับและเรามาสรุปนะครับตารางของเงินสวัสดิการต่างๆที่จะเข้าในเดือนพฤษภาคมนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับเกี่ยวกับการฟังผลการยื่นอุทธรณ์สำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วก็ลงทะเบียนไม่ผ่านแล้วก็ยื่นอุทธรณ์ไว้นะครับมีการประกาศผลเมื่อไหร่นะครับแล้วก็หลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าจะมีการลงทะเบียนครั้งต่อไปหรือไม่แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวสารทั้งหมดในวันนี้พร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ข่าวสารนะครับสิทธิพิเศษสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับอยู่ในม สามสิบสาม แล้วก็จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือนนะครับท่านจะมีสิทธิ์นะครับที่จะสามารถใช้สิทธิประโยชน์นะครับที่เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างประกันสังคมกับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันนะครับก็คือกรณีแรกนะครับกรณีที่ท่านอาจจะกู้ซื้อบ้านอยู่แล้ว แล้วก็ถึงกำหนดเวลาที่ท่านอาจจะอยากรีไฟแนนซ์นะครับก็คือเปลี่ยนสัญญาใหม่นะครับก็จะมีสิทธิประโยชน์ในเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รวมไปถึงท่านใดที่ต้องการที่จะยื่นกู้บ้านหลังใหม่ด้วยนะครับก็จะได้สิทธิประโยชน์ดอกเบี้ยคงที่นะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นดอกเบี้ยที่คงที่นะครับปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าเลยนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าท่านใดนะครับอยู่ในม สามสิบสาม นะครับสมทบไม่น้อยกว่า หก เดือน แล้วก็สนใจที่จะใช้สิทธิประโยชน์ดอกเบี้ยพิเศษดังกล่าวนี้นะครับท่านสามารถที่จะรับสิทธิ์ได้แล้วนะครับโดยมีการเริ่มโครงการตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ แปด พฤษภาคมเป็นต้นไปไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเลยนะครับเริ่มต้นนะครับขอให้ท่านนะครับดาวน์โหลดแอปนะครับของธอส.นะครับตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นนี้ แล้วก็แอดไลน์ของธอส.ด้วยนะครับในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านสามารถกดเข้าไปในเมนูในแอปพลิเคชันเพื่อขอรหัสเข้าร่วมโครงการนะครับเมื่อท่านได้รับรหัสแล้วนะครับขอให้ท่านนำรหัสนี้ไปติดต่อนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับแต่ถ้าว่าท่านใดนะครับไม่แน่ใจว่าวิธีการดำเนินการนี้นะครับท่านดำเนินการถูกต้องหรือไม่ท่านสามารถที่จะไปติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศเลยก็ได้นะครับ ข่าวต่อไปนะครับ ตอนนี้หลายท่านอาจจะเห็นกระแสข่าวว่ารัฐบาลจะมีการยกเลิกบำนาญนะครับ เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ โดยกรมบัญชีกลางนะครับที่เป็นเจ้าของเรื่องนี้นะครับได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าตามกฎหมายนะครับพรบ บำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับได้มีการนิยามว่าบำนาญนั้นหมายถึงเงินตอบแทนความชอบที่ได้รับราชการมาซึ่งจ่ายเป็นรายเดือนนะครับก็คือมีเจตนารมณ์ที่จะตอบแทนการเสียสละการปฏิบัติงานให้กับประเทศมาด้วยดีเป็นระยะเวลาหนึ่งนั่นหมายความว่าไม่มีทางที่จะยกเลิกบำนาญได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการชดเชยสิ่งที่ได้ทำมาในอดีตอยู่แล้วโดยหลักการนะครับฉะนั้นแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับถ้าหากว่าเห็นข่าวในลักษณะนี้นะครับว่ารัฐบาลจะมีการยกเลิกบำนาญข้าราชการนะครับก็ขอให้อย่าหลงเชื่อท่านใดที่สงสัยนะครับสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับข่าวต่อไปนะครับเราไปดูการใช้สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนกันนะครับอย่างแรกก่อนนะครับทุกท่านนะครับที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการรัฐรอบใหม่นะครับจะต้องไปลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟเนี่ยกับการไฟฟ้าการประปาใหม่ทุกคนนะครับฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าใครเคยใช้สิทธิ์บัตรใบเก่าแล้วลงทะเบียนไว้อันนั้นไม่เกี่ยวครับต้องลงใหม่ทุกคนนะครับและสิทธิประโยชน์ค่าน้ำค่าไฟนี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ค่าน้ำค่าไฟที่เขียนว่าเป็นรอบบิลเดือนพฤษภาคมหกหกเป็นต้นไปและจะได้รับความช่วยเหลือแบบนี้ต่อเนื่องไปทุกเดือนนะครับไม่ใช่เป็นระยะสั้นนะครับอันนี้เป็นระยะยาวอยู่คู่กับสวัสดิการรัฐรายเดือนไปเรื่อยๆเลยนะครับ โดยวิธีการใช้สิทธิ์นะครับก็คือว่าถ้าหากว่าท่านใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับบิลค่าไฟของท่านนะครับจะกลายเป็นศูนย์เลยนะครับคือใช้ไฟฟรีไปเลยนะครับไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าค่าไฟของท่านเดือนนั้นเกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับก็เท่ากับว่าท่านไม่ได้รับความช่วยเหลือในเดือนนั้นเท่านั้นเองนะครับก็คือต้องจ่ายเองทั้งหมดเต็มจำนวนนั่นเอง ค่าน้ำก็เช่นเดียวกันครับถ้าหากว่าค่าน้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับจะมีส่วนลดให้สูงสุดหนึ่งร้อยบาทนะครับโดยบิลค่าน้ำของท่านจะได้รับส่วนลดไปเลยนะครับท่านก็จ่ายเฉพาะส่วนที่เหลือนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าค่าน้ำของท่านเดือนไหนเกินสามร้อยสิบห้าบาทก็เท่ากับว่าเดือนนั้นไม่ได้รับความช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับก็คือจ่ายเองทั้งหมดเต็มจำนวนนั่นเองนะครับทีนี้ไปสรุปนะครับตารางเงินสวัสดิการต่างๆที่จะเข้าในเดือนพฤษภาคมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับเงินซื้อของร้านธงฟ้าสามร้อยบาทนะครับแต่จะมีบางส่วนครับถ้าหากว่ายืนยันตัวตนล่าช้านะครับทำให้ใช้สิทธิ์เดือนเมษายนไม่ทันนะครับก็คือยืนยันตัวตนหลังยี่สิบหกมีนาจะมีเงินสามร้อยบาทย้อนหลังของเมษายนให้ด้วยฉะนั้นหนึ่งพฤษภาครับกลุ่มยืนยันตัวตนล่าช้าจะมีเงินหกร้อยบาทนะครับในการซื้อของส่วนค่าแก๊สครับจะให้มาแปดสิบบาทโดยสามเดือนใช้ได้ครั้งหนึ่งแปลว่าถ้าหากว่าเราใช้วันนี้จะใช้ได้อีกทีแปดสิบบาทในอีกสามเดือนข้างหน้านะครับ แล้วก็เงินค่าเดินทางครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับจะขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพปริมณฑลก็ได้รถทัวร์รถไฟต่างจังหวัดก็ได้นะครับโดยเงินทั้งหมดนี้นะครับใช้ได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าจบเดือนเมื่อไหร่ก็แปลว่าตัดหมดเลยนะครับและเงินทั้งหมดนี้นะครับก็คือไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับวันที่สี่ครับรัฐบาลได้มีการประกาศผลการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมในกลุ่มของผู้ที่เป็นเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีชื่อเป็นผู้ช่วยเกษตรกรไม่ใช่เกษตรกรหลักนะครับมีการแก้ไขนะครับให้ได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมเนื่องจากว่าสามารถที่จะมีที่ดินนะครับได้เต็มจำนวนเท่ากับการเป็นเกษตรกรตัวจริงเลยนะครับ ฉะนั้นท่านใดนะครับที่เป็นเกษตรกรลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วไม่ผ่านขอให้ตรวจสอบผลซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบบนทางเว็บไซต์ก็ได้หรือตรวจสอบที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้นะครับต่อไปวันที่สิบพฤษภาคมครับก็เป็นกำหนดการปกติในการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการและก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ ต่อมาครับวันที่สิบสี่พฤษภาคมครับก็เป็นการกำหนดไว้ครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งจะผ่านสิทธิ์รอบใหม่นี้นะครับที่เป็นอาชีพเกษตรกรที่มีการแจ้งผลตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมนั้นนะครับให้รีบยืนยันตัวตนภายในวันที่สิบสี่พฤษภาคมเพื่อที่จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันในเดือนพฤษภาคมเลยนะครับต่อมาครับวันที่สิบแปดพฤษภาคมก็เป็นวันเริ่มใช้สิทธิ์นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใหม่ในเดือนนี้ที่เป็นเกษตรกรนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนทันภายในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับท่านจะสามารถใช้สิทธิ์ในเดือนพฤษภาคมได้เลยตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับโดยจะมีการทบให้ย้อนหลังสองเดือนด้วยนะครับก็คือของเมษาสามร้อยของพฤษภาสามร้อยฉะนั้นเงินซื้อของก็จะเป็นหกร้อยบาทนั่นเองนะครับต่อไปครับวันที่ยี่สิบพฤษภาคมนะครับสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการรัฐรอบใหม่นะครับก็จะได้รับเงินเพิ่มจากเบี้ยความพิการนะครับจากเดือนละแปดร้อยบาทที่ได้รับเป็นประจำทุกวันที่สิบอยู่แล้วก็จะมีเงินเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับได้ทุกคนนะครับที่เป็นผู้ที่เป็นผู้พิการแล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยจะมีการโอนเงินนะครับแยกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือท่านใดที่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนเรียบร้อยแล้ววันที่ยี่สิบก็จะมีการจ่ายเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นั้นนะครับสองร้อยบาทนะครับกลุ่มที่สองครับถ้าหากว่าท่านใดยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์เลยครับรัฐบาลจะเปลี่ยนมาโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารแม้ว่าท่านไม่ได้ทำบัญชีพร้อมเพย์นะครับจะไปโอนเงินเข้าธนาคารที่ท่านได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วนั่นเองซึ่งกรณีนี้ไม่ต้องทำบัญชีพร้อมเพย์แล้วนะครับกลุ่มที่สามครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับไม่มีบัญชีธนาคารเลยนะครับรับเบี้ยความพิการเป็นเงินสดกลุ่มนี้นะครับสุดท้ายแล้วจะต้องมีบัญชีธนาคารอยู่ดีโดยจะมีการจัดเจ้าหน้าที่นะครับลงไปบริการเปิดบัญชีให้ถึงที่บ้านเลยนะครับซึ่งในกรณีนี้นะครับท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับว่าจะมีการจัดเจ้าหน้าที่ลงไปเมื่อไหร่นะครับสรุปก็คือไม่ว่าท่านจะมีบัญชีพร้อมเพย์หรือแม้กระทั่งไม่มีบัญชีธนาคารเลยนะครับท่านก็จะได้รับเงินเพิ่มสองร้อยบาทเหมือนกันหมดเลยนะครับแค่ว่าวิธีการรับเงินจะแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของการฟังผลการยื่นอุทธรณ์นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐไว้แล้วก็ลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับแล้วก็ได้ยื่นอุทธรณ์ไว้ภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกหกนะครับท่านสามารถที่จะรอฟังผลการยื่นอุทธรณ์ได้นะครับในวันที่สิบสองมิถุนายนหกหกก็คือวันที่สิบสองเดือนหน้านั่นเองนะครับและหลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าถ้าหากว่าลงทะเบียนไม่ผ่านแล้วนะครับการเปิดลงทะเบียนรอบต่อไปนะครับจะมีหรือไม่และมีเมื่อไหร่นะครับโดยเบื้องต้นนะครับรัฐบาลได้มีการกำหนดไว้ว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนแบบนี้นะครับอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งฉะนั้นแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดนะครับมีความประสงค์ที่จะลงทะเบียนในรอบต่อไปนะครับก็รอกำหนดการที่จะกำหนดไว้ประมาณปีละหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ